สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีสิงห์นะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่า คลิปนี้แอดมินพยากรณ์ดาวประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ก็ถึงวาระที่ดาวพระอาทิตย์ หรือว่าดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ จะขยับตัวในช่วงครึ่งเดือนของเดือนมีนาคม ก็คือวันที่ สิบสี่ พระอาทิตย์เนี่ยเข้าสู่ภพเรือนมรณะ เจ้าชะตาเกี่ยวพันกับเรื่องของมรดกเกี่ยวพันกับการได้รับผลดีจากคนที่จากไกลนะ จะไกลแบบใดก็ได้นะ เขาก็จะทิ้งผลดีไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกัน เรื่องของมรดก เรื่องของการเดินทางไกล รวมถึงช่วงระยะเวลานี้อาจจะมีลักษณะของการไปพบเจอสิ่งลี้ลับ หรือไปโผล่ในสถานที่ที่มันเก่าๆลึกลับลึกลับ จังหวะนี้เนี่ยเวลาที่ดาวตนุเข้าสู่ภพเรือนมรณะเนี่ย ส่วนดีจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า ไม่ว่าจะเดินทางไปที่แห่งหนตำบลใดที่ไม่ใช่ถิ่นเกิด มักจะไปได้ชื่อเสียงหรือประสบความสำเร็จนะคะ คือไม่ได้โยกย้ายนะ หมายถึงว่าเดินทางชั่วคราวก็ได้ และสำหรับบางคนเนี่ย ตอนตนุมรณะก่อนหน้านี้คุณวางแผนที่จะย้ายที่ย้ายทางโยกย้าย โอกาสในช่วงระยะเวลานี้จึงเป็นโอกาสที่ได้ผลดี เพราะตำแหน่งของพระอาทิตย์ตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งที่ให้คุณ เพราะฉะนั้นจะให้คุณในเรื่องของทางไกล ให้คุณในเรื่องของโยกย้าย ให้คุณในเรื่องของการเดินทางไกล ในแบบที่มันไม่ ไม่ได้เจอญาติ หรือจะต้องไปบุกตะลุยคนเดียว ไปสู้คนเดียว ไปแก้ปัญหาคนเดียวเนี่ย ก็จะได้รับผลดีในเรื่องพวกนี้ จังหวะนี้นี่ไป ไป ไปกุมกับดาวเจ้าเรือนปัตตานีด้วยนะคะ แล้วก็ไปกุมร่วมกับดาวพระศุกร์ ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ ก็คือดาวของคุณเนี่ย ต้องบอกว่ากลายเป็นคู่สมพลคือ หนึ่ง หก อยู่ในเรือนมรณะ เพราะฉะนั้นเกณฑ์ของลัคนาราศีสิงห์เนี่ยแอดมองว่าเป็นเกณฑ์ของการเดินทางไกล เปลี่ยนแปลงโยกย้ายไกลถิ่นที่อยู่นะคะ ในช่วงจังหวะนี้ แล้วก็เป็นคนที่บางคนเนี่ยช่วงเนี้ย รู้สึกเหนื่อยหัวใจนะ มีคดีความ มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เกิดความผิดหวัง หรือเกิดความท้อแท้ในบางเรื่อง บางคนหันหน้าไปปฏิบัติธรรม จังหวะนี้ในช่วงของการปฏิบัติธรรมอะ ทำให้เจ้าชะตาเนี่ยเก็ตในหลายๆเรื่อง หรือมองเห็นวิธีการแก้ปัญหานะคะ สำหรับบางท่านมันมีเกณฑ์ของการแบบอยู่ดีๆก็อยากไปเที่ยวไกล อยู่ดีๆก็อยากไปต่างประเทศ หรืออยู่ดีๆในช่วงระยะเวลาเนี้ย อยากไปเรียนคือ คือ อ่ะ เหมือน เหมือนคนเป็นนางงามแล้วอยู่ดีๆเปลี่ยนผันตัวเองไปเรียนหมอได้เหมือนกัน ตนุมรณะคือไปข้องเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตาย ได้ผลดีในเรื่องของความเป็นความตายนะคะ อ่า จังหวะนี้มันก็เลยไม่ค่อยได้อยู่กับที่ และบางคนก็ได้พบปะพูดคุยเจรจากับคนที่ไม่ได้พบเจอกันมานานแล้วในช่วงนี้นะคะ เป็นเพศตรงข้ามบ้าง อ่า หรือว่าเป็นแม้กระทั่งศัตรู ช่วงนี้ก็อาจจะเจอศัตรูที่แบบเรื่องราวการพูดคุยกันมันจบไปละ และช่วงนี้มันได้กลับมาพูดคุยกัน เจ้าชะตามีเกณฑ์ของการได้ เขาเรียกว่าได้ของ ได้ของดี ได้ของดีจากสิ่ง ต้องเรียกว่ายังไงเดีย สหัส อ่า ดาวเจ้าเรือนการงาน อ๋อ ได้ ได้ของดีจากสิ่งเก่า เรื่องเก่า ที่มันวนกลับมาค่ะ นะคะ อ่า ช่วงระยะเวลานี้เพื่อนกงเพื่อนเก่าวนกลับมาพบปะพูดคุยพูดเจอกัน รวมถึงเจ้าชะตาบางท่านนะคะ จังหวะนี้เนี่ยมีเรื่องของการได้รับสิ่งของจากเพื่อนต่างชาติจากคนไกล ได้โชคลาภความสำเร็จทางไกลนะ แล้วสำหรับบางคนเนี่ย ลักษณะของดาวเจ้าเรือนกรรมะเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ แอดว่างานเกี่ยวกับเรื่องของงาน งานเก่า งานที่ต้องวนกลับมาแก้ไข งานของคนอื่นที่เขายกมาให้คุณทำช่วงนี้เยอะมากนะคะ ก็ถามว่าทำดีไหม แอดว่าก็ทำดีอะ มันดีกว่าไม่ดีอยู่แล้ว หรือบางคนเป็น มันไปเกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศอะค่ะ ได้ไปเป็นตัวแทนบริษัท ได้เดินทางไกลเนี่ย มันคล้ายๆกับตอนแรกที่แอดบอก ส่วนมีเกณฑ์ของการทำงานเกี่ยวกับเรื่องของคนเจ็บไข้ได้ป่วย มันก็คือเรื่องมรณะ ทำงานเกี่ยวพันกับโรงพยาบาล ทำงานเกี่ยวพันกับเรื่องของการสืบสวน ทำงานเบื้องหลังก็ได้นะคะ ส่วนด้านเสียของพระอาทิตย์ตรงนี้เนี่ย แอดมองว่าเขาไปอยู่กับดาวราหู ระวังเสื่อมเสียในเรื่องที่ต้องปกปิดซ่อนเร้นนะคะ หรือเป็นที่ปรึกษาให้ในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ ช่วงระยะเวลานี้ต้อง ต้องระมัดระวังชื่อเสียงในเรื่องพวกนี้ แล้วก็มีโอกาสที่เจ้าชะตาจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของคน คนตาย มีไปงานพิธี ไป ไปงานพิธีสีดำนะคะ หรือไม่งั้นก็แหวกไปเลย ก็คือทำ ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของคนตาย หรือไปพบเจอคนตายอะไรต่อหน้าต่อตา เจออุบัติเหตุใหญ่อะไรแบบนี้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องเข้าใจว่าดาวเนี่ยมันกำลังขึ้น กำลังเข้าไปอยู่ในจุดของอุจจาวิราชนะคะ พอเข้าไปอยู่ในภพเรือนนี้ ยังอยากให้เจ้าชะตานั้นดูแลเกี่ยวกับเรื่องบุตรหลานบริวารด้วย เพราะว่ามันไปอยู่ในเรือนพฤหัส พฤหัสกำลังรวบรวมพลังอยู่ในเรือนการงาน และพฤหัสเนี่ยอีกดวงหนึ่งคือเขาจะเป็นเจ้าเรือนปุตตะ เพราะนั้นเจ้าชะตาต้องระวังการเจ็บไข้ได้ป่วยของบุตรหลานบริวารในช่วงระยะเวลานี้ด้วยนะคะ ก็ทิศทางของพระอาทิตย์ที่หลุดจาก หลุดจากความเป็นคู่ศัตรู หลุดจากความเป็นประนะคะ หลุดจากกะเนี่ย หลุดจากความเป็นประจากตรงนี้ไปนะคะ เข้าไปสู่ภพเรือนนี้ก็มีพลังบวกบวกขึ้นมา แต่ทุกเรื่องอ่ะมันจะต้องแก้ไข หรือต้องจัดการด้วยตัวเอง เพราะมรณะแปลว่ามันโดดเดี่ยวอะ โดดเดี่ยวที่ไม่ได้แปลว่าโดดเดี่ยวคือไงอะ มันคนเดียวอะ ลุยคนเดียวสู้คนเดียวอะค่ะ อ๋อ แล้วก็ระวังนะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน ลัคนาราศีสิงห์มีดาวสามดวงอยู่ในเรือนมรณะนั้นหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องของความเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปวดท้อง เรื่องของ อ่า ภูมิแพ้ หู อ่า บริเวณ บริเวณหู เวียน เวียนหัว บ้านหมุน มีเสียงก้องในหู แล้วก็ปวดหัวตัวร้อน ไข้หวัดยุงกัดหวัดใหญ่ในช่วงนี้ต้องระวังด้วยนะคะ หลังจากพระอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนปุ๊บพระพุธเนี่ยยกเข้าสู่ราศีกุมจริงๆพระพุธในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะเขาจะอยู่ในราศีมีนแล้ว เพราะฉะนั้นพุธตำแหน่งนี้คือพุธที่ถอยหลังกลับมาในเรือนปัตตนินะคะ ในส่วนของชาวสิงห์เนี่ยต้องบอกว่า ลักษณะของพุธที่ถอยหลังกลับมา เจ้าตาต้องระวังในเรื่องของการใช้เงิน พระพุธเนี่ยเป็นเจ้าเรือนการเงินและเจ้าเรือนโชคลาภนะ เขาเดินหน้าไปแล้ว แล้วเขาถอยหลังกลับมา ถอยหลังกลับมาอยู่ในตำแหน่งของความเป็นคู่ศัตรูอีก <coughs> นะ เพราะฉะนั้นก็สิ่งที่เกิดขึ้นคือช่วง ช่วงก่อนถ้ามีเรื่องของการกู้ยืมเงิน ระวังหนี้สูญ ระวังใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ถามว่าเจ้าชะตามีเครดิตดีไหม เครดิตดีเกิดจากความวิริยะอุตสาหะการต่อสู้การสร้างชื่อเสียงของตัวเองมา พระเสาร์ตั้งรับตรงนี้ถือว่าให้คุณนะคะ ถือว่าให้คุณ เจ้าชะตายังมีเครดิตดีอยู่ แต่ตัวคุณเองเวลาที่จะไปช่วยเหลือคนอื่น คนอื่นถึงแม้มีเครดิตดีกับคุณ ระยะเวลานี้ด้วยพุธถอยหลังเนี่ย จะทำให้คุณสูญเงิน หรือเสียเงิน หรือช่วยอะไรใครไปในช่วงจังหวะนี้มัน มันไม่ค่อยสมหวังนะคะ เจ้าชะตาบางท่านเนี่ย ดาวเจ้าเรือนลาภะนะคะ ถอยหลังเข้ามาอยู่ในภพเรือนปัตตนิด้วยนะคะ เจ้าชะตาจะมีมิตรที่อยู่ดีกลายมาเป็นศัตรูนะคะ หรือเพศตรงข้ามเนี่ย ไม่ว่าจะสนิทไม่สนิท มีโอกาสที่จะเป็นคนที่มายุ่งกับเรื่องของผลกำไรผลประโยชน์ของเจ้าชะตารวมถึงว่าเอาเปรียบเจ้าชะตานะคะ ในช่วงพุธถอยหลัง ก็ถ้าขยันหน่อยตรวจสอบหน่อย แอดว่าก็จะแก้ไขปัญหาไปได้ เพียงแต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังรักษาทรัพย์สินให้ดี มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาเอาแหละ สูญหายเสียหาย อย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าจะ เตือนอีกอย่างก็คือระยะเวลานี้มันเป็นระยะเวลาของคนที่ ลัคนาราศีสิงห์เป็นคนที่หมูไม่กลัวน้ำร้อนน่ะในช่วงระยะเวลานี้ชอบหาเรื่องใส่ตัวเองนะด้วยความที่ดาวพระอาทิตย์เข้าไปอยู่ในเรือนมรณะในลักษณะอุจจาวิราชพระพุธถอยหลังในเรือนปัตตานีมักจะไปช่วยคนอื่นเอาใจเข้ามาใส่ใจเรานะคะชอบใครก็บอกเขาไปตรงๆหรือสุดท้ายแล้วไอ้คนที่คุณไปชอบกลายเป็นคนที่ มีคู่อยู่แล้วมันก็จะเกิดเรื่องเสียหายนะคะ ดาวเจ็ดกับดาวสี่อยู่ในเรือนปัตตนินะคะก็ ให้ระวังในเรื่องของคำพูดด้วย คำพูดของเจ้าชะตาในช่วงระยะเวลานี้เสี่ยงต่อ การสร้างศัตรูนะคะ เสี่ยงต่อการทำให้ตัวเองเสียหาย คือต้องบอกอย่างนี้ค่ะคือดาวพุธเนี่ย เวลาเขาถอยกลับมาในเรือนปัตตานีเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรู นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องรอบคอบในการกระทำระวังคำพูดบางเรื่องมันเป็นเรื่องที่คุณเหมือนชนะแล้วโปรแกรมนี้สำเร็จแล้วโครงการนี้ผ่านแล้ว พอพระพุธถอยหลังเนี่ยคุณต้องประคองไปจนถึงประมาณวันที่สิบเอ็ดเมษายนเพราะมันถอยยาวไปถึงสิบเอ็ดเมษายนก่อนจะเดินหน้า ตอนช่วงระยะเวลาสิบหกมีนาถึงสิบเอ็ดเมษายนจึงเป็นช่วงต้องระวังคำพูดโดยเฉพาะการพูดกับ คนร่วมทุนคนร่วมงานนะคะการพูดกับลูกน้องด้วยนะ เพราะว่ามีเกณฑ์ของความขัดแย้งอยู่ ต้องรอบคอบ นะคะ และดาวพุธเองเนี่ยก็เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วย พอเข้าไปอยู่ในภพเรือนนี้เนี่ย มันมีทั้งเกณฑ์ของคู่ครองคนรักนำโชคลาภความสำเร็จมาให้ในด้านดีนะ บางเรื่องเป็นเรื่องเก่านำความสำเร็จมาให้ได้กับสองมันมีโอกาสที่คู่ครองคนรักประสบความเสียหายแล้วคุณจำเป็นจะต้อง support เขา เหมือนกัน นะคะเพราะว่า มันถอยหลังอ่ะ ก็เลยต้องทำนายว่ามันมีโอกาสที่ว่าเจ้าชะตาจะเสียเงินเสียทองเพราะเพศตรงข้าม เสียหายในเรื่องของผลประโยชน์หรือถูกแบ่งสรรปันส่วนไปกับคนร่วมงาน เอ่อระวังการโดนโกงหรือบิดเบือนในเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะคะ โดยเฉพาะเรื่องของบิดามารดาต้องดูด้วยนะบางทีเราไม่โดนพ่อแม่เราโดนนะคะ อ่าต้องระวังตรงนี้แล้วก็ในด้านดีก็เป็นอย่างแอดมินบอกมันอยู่ที่ว่าดาวตั้งรับของคุณเป็นยังไงสอดคล้องกับดาวจรไหมแอดก็เลยทำนายเผื่อไปให้ทั้งสองทาง ช่วงระยะเวลานี้ดาวอยู่ในเรือนมรณะสิงห์ต้องสู้นะคะเพื่อที่จะประคับประคองให้ดาวพระอาทิตย์ของตัวเอง ในช่วง สิบสี่ เมษาเนี่ยรุ่งอ่ะนึกออกไหมคะ รุ่งอ่ะพอเข้าไปอยู่ตรงเนี้ยเป็นมหาอุดอ่ะ ลัคนาราศีสิงห์เนี่ยต้องจำเอาไว้ว่าทุกสงกรานต์เนี่ย คนที่มีดาวพระอาทิตย์ตั้งรับดีไม่อยู่ในวินาศมรณะอริในพื้นดวงเกิดอ่ะคุณดวงเฮงทุกครั้ง ที่ดาวประจำตัวคุณเข้ามหาอุด ทุกครั้งในช่วงเปลี่ยนปีไทยอะนะคะ หลังจากพระพุธแล้วก็จะเป็นพระเกศนะคะ ยกเข้าสู่ราศีสิงห์นะ การที่เกศยกเข้าสู่ราศีสิงห์ก็คือเกศกุมลักษณ์นั่นเอง เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ในช่วงจังหวะของพระเกศเข้ากุมลัคนาจะเป็นคนที่คิดมาก คิดถี่ถ้วน คิดละเอียดนะคะ บางคนก็ช่วงระยะเวลานี้ก็จะประสบการณ์ตรงอ่ะ สัมผัสสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ หรือบางท่านก็อยากบวช จริงๆมันอยากบวชมาตั้งแต่ตนุเข้ามรณะแล้ว อยากปฏิบัติธรรม อยากสวดมนต์ภาวนา หรือช่วงจังหวะเนี้ยพอพระเกศเข้าเนี่ย คุณได้เจอครูบาอาจารย์ที่ดี ฆราวาสผู้มีธรรม ลางสังหรณ์ตัวเองแม่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นปฏิบัติให้มากเถอะมันจะยิ่งดี เพราะว่า Sixth Sense มันจะยิ่งแม่นขึ้น แต่ถ้าเกิดแบบว่า คุณรู้สึกว่า คุณระแวงเยอะไปหน่อยเนี่ย แอดบอกเลยว่าต้องปฏิบัติให้เยอะนะ การที่พระเกศนะคะ เข้าสู่ภพเรือนตนุลักษณ์ในช่วงระยะเวลาประมาณ ยี่สิบแปด มีนา ลัคนาราศีสิงห์จะเป็นคนที่ เรียกว่าไงเดี๋ยว คือสนใจ ในเรื่องของศาสนา สนใจในเรื่องของการใฝ่หาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เข้ามา หรือมีวัตถุมงคลเข้ามาในชีวิตในช่วงระยะเวลาเนี้ยไหลเข้ามาเลยนะคะ ดังนั้นควรจัดระเบียบดวงใจด้วยการสวดมนต์ปฏิบัตินะ ถามว่ามีโชคลาภไหมช่วงพระเกศเข้า แอดมองว่ามีโอกาสได้รับโชคลาภความสำเร็จ แต่ระวัง ในช่วงระยะเวลานี้โดยเฉพาะเพศตรงข้ามที่เข้ามาเนี่ย บางคนอยากรู้อยากลองนะคะ บางคนอยากลิ้มรสของใหม่นะ เอาให้ถูกต้องนะ พระเสาร์เนี่ยเล็งเป็นพินทุบาทอยู่เดิมนะ ข้อดีของพระเสาร์ก็คือเจ้าชะตาขยันแล้วมี ขยันแล้วจึงจะได้ผลประโยชน์ แก้ปัญหามีปัญหาให้เข้ามาตลอดเวลา แต่ว่ามั่นคงในเรื่องของการแก้ปัญหา นี่คือข้อดีของพระเสาร์นะ แต่ข้อเสียคือเขาเป็นดาวพินทุบาท นึกออกไหม ซึ่งแอดก็จะทายอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่พระเกศมาช่วยบังเนี่ย มาช่วยกุมหลักให้เนี่ย ถ้าปฏิบัติดีอ่ะ โชคลาภความสำเร็จมันจะเข้ามาเนืองๆ แต่อย่าลืมว่าพระเกศเนี่ยพาเสน่ห์เข้ามาด้วย เสาเล็งพินทุบาทคุณยิ่งเป็นคนที่น่าค้นหา คนอื่นพยายามจะเข้ามาหาคุณตลอดเวลาแหละ เพื่อให้ครอบครัวคุณแตกแยก สำหรับคนที่มี คนที่มีคู่นะคะ เสาเล็งพินทุบาทเนี่ยแอดบอกเลยว่า มันจะมีคนแบบเข้ามาให้คุณได้ฝึกตบะตัวเองนะคะ เกตในเรือนตนก็ ก็ไม่ต้องระวังอะไรมาก แค่ไปปฏิบัติให้มากขึ้น จะได้เริ่มกลั่นกรองในเรื่องของ อ่า ลางสังหรณ์นะคะ สำหรับสิงห์เนี่ย ดาวเจ้าเรือนตนอยู่ในเรือนมรณะระยะเวลานี้ก็อย่างแอดมินบอกอะ บางคนตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกแบบเหนื่อยนะ หรือว่ารู้สึกเจ็บไข้ได้ป่วย ข้อ ข้อเสียของมัน แต่บางคนตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย อยากเรียนรู้ อยากเดินทางไกล อยากไปทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ดิน หรือจังหวะนี้มีเรื่องของการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของมร- มรดก ช่วงนี้การงานไม่พ้นเรื่องเดินทางไกลนะคะ แต่บางคนเนี่ยโอกาสที่บุคลิกภาพในช่วงระยะเวลานี้ไม่สนุกก็มี คือดาวประจำตัวมันตกเรือนมรณะไง ไม่สนุกแต่ดูมีพลัง ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ไม่อยากเล่นกับเด็กแบบเคยอะนะคะ จากที่เคยเป็นคนอารมณ์ดีสนุกสนานอะไรเงี้ยนะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็เป็นคนนิ่งๆ คนอื่นมองไกลๆก็ไม่อยากเข้า ไม่อยากเข้ามาใกล้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ลักษณะเหมือนเป็นคนที่มีองค์อะ อืม มีองค์แล้วก็ไม่ค่อยครื้นเครงเท่าไหร่นะคะ ช่วงระยะเวลานี้ก็มั่นอกมั่นใจในตัวเอง แล้วเกณฑ์ของเวลาตนุเข้าสู่ภพเรือนมรณะก็ต้องบอกตัวตนในช่วงระยะเวลานี้อยู่ไม่ติดที่นะคะ ไปนู่นไปนี่หรือแม้กระทั่งโยกย้ายก็มี ในส่วนของการเงินและการงานของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ก็ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยหรือดาวพุธเนี่ยถอยหลังนะคะ เข้ามาอยู่ในเรือนปัตตานี เพราะฉะนั้นอย่างที่แอดมินบอกอะ รายได้หรืออะไรต่างๆอะมีโอกาสที่มันจะมากขึ้น แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันเก็บเงินไม่อยู่นะคะ จังหวะเนี้ยเก็บเงินไม่อยู่ แต่ว่าเรื่องของการติดต่อเรื่องของการเจรจาสำหรับชาวลัคนาราศีสิงห์ค่อนข้างดี เงินหมุนดี แต่ว่าไม่ค่อยมีเงินเก็บ ตามลักษณะของดาวพุธที่ถอยหลังนั่นแหละค่ะนะคะ ตัวเจ้าชะตาช่วงนี้ก็เลยต้องรอบคอบจัดระเบียบเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ อ่า ในเรื่องของการงานบ้าง ดาวพระศุกร์หรือว่าดาวเจ้าเรือนการงานและดาวเจ้าเรือนสหัชชะเนี่ยอยู่ในเรือนการงาน อยู่ในเรือนมรณะในลักษณะเป็นมหาอุด เพราะฉะนั้นจังหวะนี้คนที่ทำงานต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนหรืองานเกี่ยวกับเรื่องของความเป็นความตายอะนะคะ ก็ไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลขายโลงศพขายพวงหรีดทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องพวกเนี้ยกับคนเจ็บคนป่วยโรงพยาบาลหรือคนที่ต้องทำงานที่มันต้องจากถิ่นฐานไปไกลๆ หมายถึงว่าไปแท่นขุดเจาะน้ำมันไปทำงานไกล เป็นผู้รับเหมาก่อสร้าง เป็นคนทำถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ งานพวกนี้แอดมองว่ากำลังถึงจุดพีคนะคะ มีเรื่องของได้รับผลดีเข้ามา ส่วนเจ้าชะตาบางท่านเนี่ยกรรมะก็ยังเป็นเรื่องของกรรมเก่านะคะ เข้าไปอยู่ในเรือนมรณะในลักษณะเป็นมหาอุด ก็ต้องพูดถึงในเรื่องของผลดีเกี่ยวกับมรดก ประสบความสำเร็จในเรื่องการงานนะ ร่วมกับหุ้นส่วนนะคะ มีเกณฑ์อย่างนั้นด้วย ด้วยเหมือนกัน ทีนี้ต้องบอกว่างานบางงานเนี่ยมันไม่ work ตั้งแต่แรกนะ มันต้องมีการแก้ไขแก้ปัญหาอยู่นะคะ ก่อนที่จะเด่นและดีขึ้น ด้วยความที่ดาวศุกร์เนี่ยเขาสลับเรือนกับเจ้าเรือนการงาน สลับเรือนกับเจ้าเรือนมรณะนะคะ นี้ นะคะ เขาสลับเรือนกันแล้วจะมาเข้มแข็งในภายหลัง เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานนะคะ ซึ่งสิงห์ก็สู้ไม่ถอย เพราะว่าช่วงจังหวะนี้ดาวเจ้า ดาวเจ้าเรือนของตัวเองนะคะ เข้าเป็นอุจจาวิราชในเรือนนี้ก่อนที่จะเข้าเป็นมหาอุด เพราะฉะนั้นก็ตั้งอกตั้งใจแบบปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำงานของตัวเองไปนะคะ ก็ต้องเรียกว่า ช่วงเนี้ย เป็นช่วงที่ก็หนักหนาเหมือนกันสำหรับการต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทิศทาง หรือบางคนเปลี่ยนเทคโนโลยี หรือบางคนในช่วงระยะเวลานี้เปลี่ยนตัวเองเลยนะคะ เป็นเรื่องดี นะ ลัคนาราศีสิงห์ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงรูปแบบผลิตภัณฑ์ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวิธีการทำ ปรับปรุงขั้นตอนในการติดต่ออะไรเงี้ย ลองดูเลยค่ะ ลองยกเครื่องดูนะ เพราะมันเป็นลักษณะของการจากมืดไปสว่าง ดาวประจำตัวคุณเนี่ยนะคะ กำลังอยู่ในลักษณะที่ต้องการความเปลี่ยนแปลงนะ ในส่วนของ เรื่องของ การต้องเดินทางไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องถือว่าก็เป็นจังหวะที่ดีสำหรับบางคนที่ต้องเดินทางเพราะเป็นเซลล์ค้าขายอะไรอย่างเงี้ย แอดมองว่าเรื่องนี้เด่นนะ ถือว่าทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงาน แล้วมีเรื่องของการเดินทาง การติดต่อการเจรจาการทำธุรกิจการค้า ไม่ว่าจะกับเรื่องมรณะที่แอดพูดไป หรือกับเรื่องที่ดินอสังหา ถือว่าเป็นเกณฑ์รุ่งเรืองนะคะ ในส่วนความรักบ้างนะ ในส่วนความรักต้องบอกว่า สำหรับคนไม่มีคู่เนี่ย การที่ดาวพระเสาร์ เอ่อ ดาวพระศุกร์ของคุณนะคะ มีตำแหน่งมหาอุด อยู่ในเรือนมรณะ ก็ต้องบอกว่า ลัคนาราศีสิงห์ในช่วงระยะเวลานี้อาจจะ มีคน ติดต่อกันแบบทางไกล ทางออนไลน์ หรือคนที่เคยรักใคร่กัน วนกลับมาพบเจอกัน นะคะ ไม่ ไม่ ไม่จำกัดแค่เป็น คนมาดูใจนะ มิตรสหายที่ หายหน้าหายตาไป ก็อาจจะได้มากลับมาพบเจอกัน หรือคนที่เคยปิ๊งปิ๊งปังปังตอนประถม ตอนมัธยม ตอนมหาลัย แยกย้ายไปทำงานช่วงนี้วนกลับมาอาจได้พูดคุย นะคะ ส่วนจะว่ามันจะ work ไม่ work ก็ ด้วยความเป็นอุจจาวิราชในเรือนมรณะเนี่ย มีดาวราหูอยู่ด้วยเนี่ย ก็ต้องสืบสาวราวเรื่องก่อนว่า คนที่วนกลับมาเจอคนเนี้ย เขามีคู่อยู่หรือยัง เพราะมัน กุมร่วมกับดาวราหูเนาะ เราจะมองข้ามว่า โอ้ กุมร่วมกับพระอาทิตย์เลย คงจะเป็นคู่สร้างคู่สมวนมาเกิดก็ไม่ได้ เราก็ต้องระวังตัวนะคะ สำหรับคนโสดเนาะ ส่วนคนมีคู่นะ คนมีคู่แอดบอกเลยว่ามันเป็นเกณฑ์ของการแบบ ถ้าคุณอยู่ไกลกันช่วงเนี้ยดี ดีตอนเสาเล็งอะนะคะ อืม อยู่ห่างๆกัน เพราะว่าการพูดอะ คุณพูดอย่างนี้เขาเข้าใจอย่างนั้น คุณ คุณไปทำงานเขาก็เข้าใจว่าคุณเนี่ยต้องแวะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย หรือจังหวะเนี้ยบางคนก็จะมีคู่ในลักษณะที่คู่ลุย ทำงานหนักไม่มีเวลาให้นะคะ เพราะว่าอะไรดาวเจ้าเรือนอริเข้าสู่ภพเรือนปัตตนินะคะ คู่ครองคนรักก็มักจะเป็นคนที่ขยันขันแข็งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวคุณเองก็จะเป็นคนที่บางทีหงุดหงิด เพราะว่าดาวเข้าอุจจาวิราชเข้ามรณะด้วย เขาพูดสามคำคุณก็ไม่พูดตอบเขา หน้าบึ้งหน้าบูดอะไรเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะมีเรื่องยุ่งยากเดือดร้อนมีปากเสียงกัน แล้วมันมีเกณฑ์ที่แบบบางทีทะเลาะกันเพราะอะไรคะ ทะเลาะกันเพราะลูกน้องเพราะบริวาร บางทีเรื่องไม่เป็นเรื่องเลย อยู่กันสองคนไม่ทะเลาะกันเลย พอมีลูกน้องเข้ามาอะไรเงี้ย อ่ะ คนนี้พูดคำนึง อีกคนนึงก็หาว่าไปเข้าข้าง พอไม่พูดก็หาว่าไม่ช่วยกันสอน อ่ะ มันก็เป็นเกณฑ์ได้นะคะ บางทีก็พออยู่กันสองคนไม่มีปัญหา พอมีคนที่สามมีปัญหา ช่วงเนี้ยคือด้วยเสาเป็นพินทุบาทอะ อยู่ห่างกันคือเรื่องที่แก้เคล็ดที่สุดแหละสำหรับแอดอะนะคะ แอดคือคนที่เสาเป็นพินทุบาทตั้งแต่เกิดเลย เพราะฉะนั้นชีวิตคู่เนี่ยมันเหมือนราบรื่น แต่มันคือความไม่ราบรื่น ความไม่ราบรื่นของแอดก็คือไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกัน เพราะต่างคนต่างทำงาน มันถึงรอดนะคะ มันถึงรอด ดังนั้นเจ้าชะตาเนี่ยก็อยู่ด้วยกันเหมือนไม่อยู่ด้วยกันลองดู เป็นการแก้เคล็ด ก็คืออยู่ในบ้านก็เหมือนไม่ค่อยอยู่ด้วยกันหรอก เพราะต่างคนต่างอยู่ในมุมของการทำงานนะคะ บางท่านก็บอก โอ้โห แอดช่วงนี้เขาขยันทำงานจนกระทั่งไม่มีเวลาคุยกับเราเลย แล้วดูหน้าตัวเอง <laughs> ตนุเข้ามรณะ สิงห์อะช่วงนี้พิจารณาหน้าตัวเองนะ เขาเรียกหน้าตายอะ นึกออกไหม ไม่ใช่ว่าคุณหน้าจะต้องตายไป ไม่ใช่ หน้าตายก็คือหน้า หน้าเป็นคือทะเลนตลก หน้าตายก็คือหน้าบูด หน้าบึ้ง บางทีแบบไม่ยิ้ม ยกเว้นว่าดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณมันตั้งรับดีจริงๆ อยู่ในเรือนดี ซึ่งตอนเนี้ยดาวปุตตะจรของคุณก็อยู่ในลักษณะรวมพลังอะ รวมพลังก็คือนิ่งเหมือนกัน แล้วก็อยู่ในจุดที่ทำงานด้วย อืม มันก็เลยมีเรื่องของการแบบคนมีคู่เนี่ยแอดว่ามันไม่ค่อยราบรื่นนะ แล้วก็วิธีแก้ก็เป็นอย่างที่แอดบอกแหละ แยกกันอยู่บ้างหรือให้สเปซกันนะคะ บางท่านบอกว่าขนาดแอดบอกว่าให้เดินทางไปเที่ยวด้วยกัน จริงๆแอดไม่ได้บอกให้สิงห์เดินทางไปเที่ยวด้วยกันนะ แค่บอกอาจจะมีเกณฑ์เดินทางร่วมกัน มันก็แก้เคล็ดได้พอประมาณ เพราะว่ามรณะก็ทางไกลเหมือนกัน พระศุกร์ก็ความรักได้เหมือนกันนะคะ แต่มันก็มีดาวปัตตานีร่วมด้วยไง ช่วงระยะเวลานี้ก็สำหรับแอดนะ ใจเย็นๆต่อกันเหอะนะคะ อยู่ข้างเดียวกันไปซะ แต่ว่าอยู่คนละมุม ไม่งั้นเนี่ยความคิด แม้แต่ความคิดก็ขัดแย้งนะคะ เพราะว่าดาวพระศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนสหัชชะสติปัญญาเหมือนกัน เข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ คนใกล้เนี่ยคุณทะเลาะเขาได้หมด หงุดหงิดกับเขาได้หมด แต่ถ้าคนไกลคุณพูดกับเขาดี อันนี้ต้องพิจารณาตัวเองว่า เอ้า เราเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณปรึกษาคนไกลดีกว่าคนใกล้ตัวอย่างเงี้ย สำหรับบางท่านน่ะนะคะ ยังไม่ใช่แค่ความรักอย่างเดียวนะ สหัชชะเข้ามรณะมันหมายถึงเพื่อนด้วย ช่วงระยะเวลานี้เจ้าชะตาเนี่ยเพื่อนพี่น้องแบบบางที พึ่งพาไม่ได้ ไปพึ่งพาเพื่อนที่อยู่ไกลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางคนเพื่อนพี่น้อง หรือคนใกล้ๆเนี่ยทำให้เกิดความเสียหาย แต่คนไกลเข้ามาแก้ปัญหาให้เพราะเป็นอุจจา อ่า เพราะเป็นมหาอุดนะ อืม มันเป็นอย่างเงี้ยแหละ เพราะฉะนั้นสิงห์ก็เลยรู้สึกว่า เอ๊ะ เดือน เดือนมีนามันจะดีขึ้นไหม มันดีขึ้นแหละ แต่มันต้องตั้งสติด้วยนะคะ เกตกุมรักก็ดีขึ้นแล้ว เออ แต่เกตกุมรักเนี่ยบางทีมันจะไปพบเจอเกี่ยวกับเรื่องของงงงูก็ต้องดูแลบ้านช่องเนาะ รอบๆบ้าน แล้วก็มันมีเรื่องของโชคลาภด้วยนะคะ คนไม่มีลาภก็จะมี มีลาภ มีเซนส์ฝันดี มีเซนส์นะคะ ในจังหวะนี้นะคะ ในส่วนสุขภาพบ้าง สุขภาพของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องบอกว่าก็ดาวกระจุกตัวอยู่ในเรือนมรณะเป็นมหาอุดด้วยก็ต้องระวังความฉับพลันด้วยนะ ความฉับพลันอย่างแบบว่าหน้ามืด ตามัวเป็นลมล้มตึงหรือว่าอยู่ดีๆก็เป็นผดผื่นภูมิแพ้นะคะ หรือช่วงจังหวะนี้รู้สึกว่า อารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรงให้ดูแลตัวเอง ดาวพระอาทิตย์ก็ยังเป็นดาว ดาวพระอาทิตย์เป็นเรื่องปวดหัวตัวร้อนไข้หวัดใหญ่ อ่า ตอนนี้กำลังระบาด ดาวราหูเป็นเรื่องภูมิแพ้หูตาคอจมูกปากอะไรเนี่ยระวัง แล้วก็ดาวพระศุกร์เป็นเรื่องของช่องท้องช่องกลางลำตัวนะคะ อ่า ชาวลัคนาราศีสิงห์ก็ต้องระมัดระวังในส่วนตรงนี้ แล้วก็ให้ระวังเรื่องของ อ่า กระดูกข้อเท้า อืม แอดว่าต้อง ต้องระวังในเรื่องกระดูกข้อเท้า แล้วก็ช่วงปลายเท้าอะนะคะ มันเหมือนกับข้อเท้าจนถึงปลายเท้าอะค่ะ ใน ในจังหวะเนี้ยระวังการเดินเตะนู่นเตะนี่ด้วยนะคะ ทั้งหลายทั้งปวงก็เป็นดวงดาวของชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ อ่า ก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกเรื่องที่หวังที่ตั้งใจที่วางโครงการรับสงกรานต์เอาไว้นะคะ ก็ขอบพระคุณสำหรับการฟังมาจนถึงนาทีนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ